อย่าสะบัดสัตว์นะ เพราะว่าพวกเราจับตาดูอยู่ค่ะ แล้วก็อยากให้จับมือกันอย่างเหนียวแน่นค่ะ นอกจากนี้ได้ตีแผ่ความวิปริตของแต่ละพรรคการเมืองแทบเรียกได้ว่าครบทุกรสชาติครบทุกมิติกันเลยทีเดียว กับอีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้แฮร์รี่แอบเกริ่นไปแล้วว่าอาจจะมีม็อบสิบสิงหาหรือเปล่า เออ ถ้างั้นเนี่ยคิดว่าตอนนี้คณะผู้จัดงานอะรอฟังกันอยู่ด้านหลัง แต่อยากจะเช็คนิดนึงว่า ถ้ามีม็อบสิบสิงหา มาไม่มา ถ้ามีม็อบสิบสิงหา มาไม่มา อ่า ด้านหลังฟังด้วยนะคะ อย่าเตรียมเลยเตรียมตัว อาจจะมีก็อย่างที่บอกว่า ถ้าแบบเนี้ยสวยังทำตัวแบบนี้ศาลรัฐธรรมนูญทำตัวแบบนี้ หรือพรรคการเมืองต่างๆสะบัดสัตว์ตัวเอง แน่นอนว่าพวกเราไม่หยุดแค่นี้แน่นอนค่ะ ยังมี ทีมนักศึกษาที่พร้อมขยับอยู่ตลอดและเชื่อเลยว่าพี่น้องประชาชนตรงนี้ ต่อสู้ด้วยแรงใจที่อยากจะถล่มอำนาจเผด็จการและขั้วอำนาจเก่าให้มันจบลงในที่สุด อยากให้มันจบในรุ่นเราเนาะ แล้วมาที่ผู้ปราศัยคนต่อไปค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยได้พูดไปแล้วเนาะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้กำลังเป็นเครื่องมือของกระบวนการนิติสงครามหรือเปล่า ผู้ปราศัยคนต่อไปของเราค่ะ เขาตั้งใจอย่างมากเลยที่จะมาพูดตีแผ่ในประเด็นนี้ รวมถึงมิติต่างๆทางการเมืองที่เป็นปัญหาอยู่ ซึ่งตัวเขาเองค่ะที่อยากจะมาพูดเรื่องนิติสงคราม แน่นอนว่าเป็นนักศึกษาจากคณะนิติศาสตร์เลย เขามาจากกลุ่มนิติชน คณะนิติศาสตร์ ขอเสียงปรบมือให้กับเอ้ยค่ะ
พี่น้อง เห็นนี่ไหม มันคือสิ่งที่นักกฎหมายพวกนิติศาสตร์ปัญญาชนยึดถือนักยึดถือหนา ว่ามันสูงสุด ดีที่สุด แต่ที่ผ่านมา เห็นไหมว่าศาลรัฐธรรมนูญตีความเกินตัวบท แล้วประมวลกฎหมายของพวกเราจะมีอยู่ทำไม ดิฉันในฐานะนักศึกษานิติศาสตร์ขอถามคนที่เข้ามาเรียนมธเหมือนกัน ตอนคุณเข้ามาเรียนมธเนี่ย คุณเคยได้ขายไหมว่าได้ยินประโยคนี้ไหมว่านี่คือมหาลัยของประชาชนประวัติศาสตร์การเมืองไทยคือประวัติศาสตร์ของมธ ความขบฏเนี่ยมันมีอยู่ทุกที่แต่มธก็ขายเหลือเกินความขบฏแต่วันนี้ พวกผู้บริหารคณะบดีนิติศาสตร์ได้พูดอะไรออกมาไหม ไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้ออกมาแถลงการอะไรเลยกับความวิปริตที่มันก็มาจากผลผลิตของคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์แล้วคุณอายปากไหม พวกคุณเนี่ย อย่าง อย่างพวกที่สอบมาจากนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์คนดังเลยเนี่ยคุณภูมิใจกันมากมายเนี่ย มีชัยฤชุพันธ์ เป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปีสามสี่จนถึงปีหกศูนย์ สืบทอดอำนาจให้พวกรสชคสชพวกรัฐประหารเนติบริกรตัวจริง พวกคุณใช้กฎหมายเอาความรู้กฎหมายที่พวกคุณมี มาเป็นอาวุธให้พวกเผด็จการ แบบนี้มันถูกแล้วเหรอ ยังกล้าอีกเหรอว่าคุณอยู่คณะนิติศาสตร์คุณไม่มีจิตสำนึก ไม่มีจิตสำนึกในประชาชน แล้วไอ้คำว่านิติสงครามเนี่ย พวกเราเนี่ยก็มีส่วนอย่างมาก ย้อนไปตอนปีสี่เก้าไอ้สองสี่เก้าศูนย์ ปีสองสี่เก้าศูนย์เป็นครั้งแรกที่มีการรัฐประหารเป็นปฐมฤกษ์ของเผด็จการไทย วังวนเผด็จการมันเริ่มมาจากสองสี่เก้าศูนย์วุฒิสภามีขึ้นมา เปลี่ยนจากพฤษภาเป็นวุฒิสภา วุฒิสภาแล้วก็เปลี่ยนจากการเลือกตั้งเป็นการแต่งตั้ง มันมาจากเสนีปราโมทมันคือเฮือกสุดท้ายเฮือกสุดท้ายของพวกอำมาตย์ธิปไตยของพวกอภิสิทธิชน รัฐธรรมนูญของคณะราษฎรเขียนไว้อย่างชัดเจนว่า คนที่มีหมอยศหม่อมเจ้าขึ้นไปห้ามยุ่งกับการเมือง แต่สุดท้ายคุณก็เสนอสภาสูงขึ้นมานี่มันเห็นได้ชัดว่าสวคือมรดกของพวกอำนาจนิยมพวกศักดินา